สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ farcry 6 เล่นฟรีสุดสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด แต่พอมาดูเวลาจริงๆเนี่ยโซนเอเชียของเราก็คือประเทศไทยจะเล่นได้ตอนวันที่ ยี่สิบห้า ตอนตีหนึ่ง ทั้งบนแพลตฟอร์ม Ubisoft Connect และ Epic Games Store ก็คือเล่นพร้อมกันตอนตีหนึ่ง Xbox ก็ตีหนึ่งเช่นกัน พี สี่ พี ห้า ก็ตีหนึ่งเช่นกัน จะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนตีหนึ่ง รวมเวลาแล้วก็ สี่ วันพอดี หลายคนอาจจะสงสัย เฮ้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ทำไมมันเล่นไม่ได้สักที รอตีหนึ่งของคืนนี้นะครับ ถึงจะเล่นได้ ก็ถ้าใครเล่นบน พี ซี ก็ไปโหลดมารอไว้เลย โหลดล่วงหน้าได้แล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ก็คือเมื่อวาน บน พี ซี ที่ผมโหลดมาเนี่ย มันกินพื้นที่ไปประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง กิกะไบต์ใครที่ยังไม่มีเกมนี้แล้วอยากลองเล่นก็เตรียมพื้นที่ให้พร้อม เกมไหนที่ยังไม่เล่นก็ลบทิ้ง ลองเล่นอันนี้ดูก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ